สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับจิวโมโตเพกเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมก็มีแพ็กเกจศูนย์บริการสุดคุ้มนะครับ มาแนะนำลูกค้าเวสป้าทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่เข้าถึงรอบเช็คระยะแล้วนะครับ และยังไม่มีแพ็กเกจนี้นะครับ ผมก็แนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Vespa Maintenance Package นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า VMP Package นั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียด VMP Package เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจแบบรายปีนะครับ โดยที่รถบางรุ่นที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะมีแถมให้นะครับ แต่หลายๆ รุ่นก็อาจจะไม่มีนะครับ รายละเอียดในส่วนของแพ็กเกจนะครับก็จะมีการเช็คระยะฟรีนะครับ ในส่วนของ 1 ปีแรกนะครับ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาแพ็กเกจดีๆ แบบนี้อยู่เนี่ย สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่โชว์รูมโมโตเพกเชียงใหม่นะครับ หรือว่าสามารถสอบถามรายละเอียดในส่วนของ VMP Package เพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053-220-999 นะครับ ต่อ 8504 นะครับ ทางเรายินดีแนะนำนะครับ ยังไงก็ทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดแพ็กเกจดีๆ แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่โชว์รูมโมโตเพกได้เลยนะครับ